ดูนะครับ ข้อ 60 คะแนนการสอบเป็นการแจกแจงปกติ ถ้าพูดอย่างนี้มาปั๊บนักเรียนเขียน normal curve มาเลยก็แล้วกันนะ เพราะมันมีคำว่าการแจกแจงปกตินะครับ โดยสัมประสิทธิ์การแปรผันมาแล้วครับ อันเก่าข้อมูลเดิมก็คือ CV นะครับ โดยไอ้เจ้า CV มีสูตรว่าไง S ส่วน x bar อ้าวไล่ต่อนะครับ บอกว่ามีค่าเป็น 24%อย่าลืมว่า 24% ก็คือ 24 ส่วนอะไร 24 ส่วน 100 นั่นเองนะครับ ต่อจากนั้นเขาบอกว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็น 12 เอ้า ลุยเลยแล้วกัน จากสูตร s ส่วน x bar มีค่าเท่ากับ 24% คือส่วนร้อย และบอกใครมาเป็น 12 บอกใครมา บอกเจ้า s ว่าเป็น 12 บอก s เป็น 12 เห็นแล้วเนาะว่าควรทำยังไง ว่าแล้วก็ท่องสูตรคูณแม่ 2 กันดีกว่า เอา 2 ไปตัดเหลือ 12 เอา 2 ไปตัดเหลือ 50 นั่นหมายความว่า 12 ก็ย่อมเป็น 12 และ x bar ก็ย่อมเป็น 50 จากข้อมูลนี้จบแล้วครับ โจทย์ต้องบอกในการใช้สูตรนี้จะต้องบอก 2 ตัวคือ x bar คือ 50 และ s คือ 12 นะครับ เก็บไว้นะครับ มาวิเคราะห์ต่อว่าให้หาตำแหน่งเปอร์เซนไทล์โดยบอกว่านักเรียนได้ 65 คะแนนคำว่า 65 คะแนนเนี่ยมันคือ p หรือ x แล้วครับ 65 คะแนน มันคือคะแนนดิบก็คือ xi นี่เองอ๋อ xi 65 เพราะฉะนั้นเรากำลังจะเริ่มเดินทางอย่างนี้ครับนักเรียน เราจะเดินทางไปอย่างนี้นะ นี่จาก x ไปหา z โดยใช้สูตร ต่อไปถ้า z มาเปิดตารางหา a หา a เป็นเปอร์เซนไทล์คูณอะไรเข้าไป 100 เข้าไปนะครับ เอาละเริ่มเลย เพราะเราเริ่มสตาร์ทกันเลยครับทั้งนั้น เราไปหาเจ้า zi กันก่อนดีกว่า zi ก็ได้มาสูตรเดิมนี่แหละครับ zi ได้มาจาก xi ลบ x bar ส่วน s แทนค่าเลยครับ xi คือใครล่ะ โจทย์บอกมาเลยเต็มๆ65 ลบ x bar หามาเรียบร้อยแล้วครับ คือ 50 ส่วน s ก็คือ 12 เอาลบกันออกมาหน่อยสิ65ลบ50ก็เหลือเท่าไหร่15ครับ ได้15เอาแม่อะไรตัดได้2ตัวเลย แม่3ตัดนะแม่3ตัดก็เลยเป็น3เศษ5ส่วน4แต่ค่า z เราต้องตอบเป็นทศนิยมสิ จะได้ดูตารางง่าย มันคือ 1.25 ปรากฏว่า 1.25 นะ มันควรไปอยู่ตรงไหนของ normal curve ของเรา ด้านซ้ายหรือด้านขวาล่ะ ด้านขวานะครับ ด้านขวามือ อ้าว ประมาณนี้แล้วกัน 1.25 ใช่ไหม ได้อะไรมาแล้วนี่ ได้ z มาแล้ว ไปเปิดตารางสิว่า ไอ้พื้นที่ตรงนี้เท่าไหร่ ไปหามา ไปหามาสิเท่าไหร่ครับ พื้นที่ตรงนี้ครับ ไปหาว่าถ้า a เอ้ย ขออภัย ถ้า z เป็น 1.25 แล้ว a เป็นเท่าไหร่ ก็จะได้ประมาณว่าไปเปิดดูหน้า 138 หรือว่าในหน้า 43 ชีทเล่มเล็กเรานั่นแหละนะ ก็คือ 0.3944 นะครับ แต่โจทย์พูดถึงคำว่าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์คือเรียงจากน้อยมามาก นั่นแสดงว่าไอ้ฝั่งเนี้ยก็ต้องเอาด้วย แต่ฝั่งนี้ไม่ต้องเปิดตารางมั้งใช่ไหม รู้เลยว่าเท่าไหร่ครับ 0.5 เรียบร้อยครับ ดังนั้น a จึงเป็น 0.5 บวก 0.3944 ได้ a ออกมาเท่าไหร่ครับ 0.8944 ทำเป็นเปอร์เซ็นต์ทำไงเนี่ย คูณ100 เพราะฉะนั้นจะได้ว่า 65 คะแนน เท่ากับตำแหน่งเปอร์เซ็นไทล์ที่ 89.44 เป็นอันสำเร็จนะครับ สงสัยไหม ไล่เป็นแผนผังตาม mind map เป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับ